สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนครับผม มื้อนี้กลับมาบ้านพี่น้องนะครับ อั่น หลังจากงานเมื่อคืนอยู่ยโส มื้อนี้พาพี่น้องกลับมาบ้านครับ นอนเราก็ตื่นพี่น้อง นอนตั้งแต่เช้าบ่ได้นอนสองคืนเนาะ ตื่นมาเกือบห้าโมงหกโมงแลง ก็เลยพาพี่น้องออกมานาเกือบบ่ทัน อั่น พี่น้องได้เห็นบรรยากาศทุ่งนาครับ ฝนตก นอนดีปานหยังพี่น้องกลับมาบ้าน บ่ได้นอนสองคืน งานสองคืนว่างหั้นกลับมามื้อนี้ บรรยากาศฝนตกพี่น้องบ้านเรา ป๊าด พู้นน่ะ ดินชุ่มปานหยังพี่น้อง หอมอีก หอม อั่น ไอดินห่วยห่วย เพราะว่าฝนตกยามมื้อเช้าครับ โอ้ ฝนตกกลางวันซั้นดอก พี้ บักพริกบักพายกำลังเป็นหมากครับทางนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องฝนตกเซาใหม่ใหม่ครับ น้ำเต็มไร่นาอยู่ทางนี้ ยามนี้ อั่น ไถนาฮุดล่ะพี่น้อง เพราะว่าจักหน่อยสิได้หว่านข้าวอยู่นาก็ได้ครับ เพี้ย แสดงว่าตกแรงเติบเดะ คาแต่นอน จนว่าน้ำเต็มไร่นาโลดพี่น้อง ปื๊ด เสียงเขียดชะนาร้องออดแอดออดแอด แสดงว่าฝนตกแรงเติบเดะนี่ สะออนพี่น้องพู้นน่ะ โดนโดนได้กลับมาบ้านพี่น้องมื้อละสองคืน มื้อแลงนอนนี่อีกคืนหนึ่ง จั่งมื้ออื่นงานเราอยู่ยโส ถือว่าได้พักผ่อนพักแรมอีกมื้อหนึ่งครับ กลับมา อั่น สูดอากาศจักบาดก่อน เพราะว่าหลังจากนี้งานยาวจนฮอดเดือนหน้าเลยพี่น้อง บอสโจส่งคิวงานมาลงในกลุ่มหมอลำมื้อนี้ ยาวฮอดสิ้นเดือน อั่น พฤษภา มิถุนาพู้นพี่น้องบัดนี้ โดนโดนได้กลับบ้านครับ กลับมาเติมกำลังใจ แม่เฮ็ดแนวกินท่าอยู่เรือน เสียงเขียดชะนาร้องแอดแอดพี่น้อง บรรยากาศดีดีที่บ้านเรามื้อนี้ครับ พู้นน่ะ ฝนตกเซาใหม่ อั่น ลมเย็นเย็นพี่น้องอยู่บ้านนะครับตอนนี้ อากาศบ่ร้อนเลย เพราะว่าฝนมันตก เงียบดีปานหยังพี่น้องอยู่บ้าน <laughs> บ่ค่อยมี อั่น มันบ่ได้ใกล้หนทางใหญ่ มันก็สิมีรถแล่นแต่ยาม ยามมื้อแลงช่วง อั่น คนเลิกงานครับ แต่ว่าก็ อั่น บ่ได้ อั่น บ่ได้ อั่น เสียงดังคือจั่งอยู่ในเมือง มันก็เลยนอนสำบายแหน่ แต่ที่สำคัญมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งก็คือ ไฮไลต์สำคัญเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งครับ อั่น สมาชิกใหม่ของบ้าน สมาชิกใหม่ของ ของครอบครัวนะครับ อั่น เพิ่มมาใหม่สอง สองท่าน เพิ่มมาสองท่าน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับว่ามีท่านใดแหน่ อั่นเพิ่นเพิ่นมีบ้านส่วนตัวเพิ่นอยู่เดะสองคนเพิ่นเพิ่นบ่อยู่นำหมู่เดะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นเป็นไผแหน่นะครับ บ่เห็นจักเทื่อเดะ แต่ว่าอั่นเพิ่นเพิ่นเข้ามาอยู่นี่บ่เห็นจักเทื่อเราก็เราก็สิมาเห็นมื้อนี้ล่ะ ไปเบิ่งว่าอั่นเพิ่นเป็นไผมาแต่ไสแหน่นะครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอาจจะเว้าบ่ได้เดะพี่น้อง เพิ่นอาจจะเว้ากับพี่น้องบ่ได้นะครับ โอ้ยเสียงนก นกเอี้ยงมานอนในเทิงรัง นกเอี้ยงอยู่เทิงอั่นปลายไม้พี่น้อง พู้นบินไปแล้ว เดี๋ยวพาไปหาสมาชิก อันนี้ก่อนนะครับ นี่พี่น้องสมาชิกใหม่เพิ่นได้เรือนได้คอกใหม่เด้อ เอาย่างมาหาแล้ว อย่ามาซนเดะ คือทางดังใส่ เอาเอาเอาคือย่าน อย่าย้าน ดมก่อนดมก่อนเหนียว น้องย้านพี่น้อง เอามาดมเบิ่งนี่ <laughs> คือสิย้านแล้ว ตะเปาะพี่น้องนี่น้อย น้องย้านพี่น้องสงสัยบ่แน่นคน เพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ครับ สมาชิกใหม่เพิ่งเข้ามา เอาคือสั่นหัวกำลังอั่นเป็นหนุ่มน้อยกับสาวน้อย มันคือดมแรงแท้เล่นขี้ตมมาใหม่ใหม่เดะนี่ อันนี้ อันนี้สาวน้อยหรือหนุ่มน้อยวะ อันนี้สาวน้อย ผู้ผู้อยู่นี่พี่น้องสาวน้อยนี่ อันนี้ผู้สาวผู้ผู้บ่าวเพิ่นนอนอยู่พู้น เป็นคู่กันครับ คู่บ่าวคู่สาว เฮ็ดหน้าเป็นตาซังคือหยังนี่ เอาเดี๋ยวพาไปถามข่าวผู้นั้นก่อน ผู้นี้เพิ่นบ่เว้านำ คือหยิ่งแท้ ปานสาวพรแท้ อืม หยิ่งปานสาวพรให้ เดี๋ยวมาเบิ่งผู้นี้ก่อนมันสิหยิ่งบ่ สงสัยย้านพี่น้องย้านคนเดะนี่ ตัวนี้ผู้ ตัวนี้อั่นตัวผู้ตัวนี้ โอ๊ยแต่ว่าหน้าเฮ็ดวีกๆอยู่ <laughs> คือหน้าเป็นจั่งซั้นนอนตื่นใหม่ เอ้า คือเตะขาทวนทวน คือทรงหยิ่งแท้พี่น้องสงสัยอั่นบ่อยากบ่อยากอั่นพู้นน่ะเชิดว่าซั้นพู้นน่ะป๊าดคือบ่คือบ่แนมมาแหน่ดมแหน่นี่เอ้าเอานี่มันบ่คุ้นคนทันได้คุ้นคนพี่น้องเราก็มาอยู่ใหม่ก็เลยบ่ทันได้คุ้นคนถ้าให้เพิ่นคุ้นซะก่อนมันสิคือสิเอ้าคือบ่เว้านำเลยพี่น้องสงสัยเครียดแล้ว <laughs> นี่ล่ะพาพี่น้องมาเบิ่งต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นพักผ่อนก่อนสงสัยว่าหั้นเพิ่นกำลังนอนมากวนเพิ่นอันนี้ก็สงสัยอั่นเครียดให้ผู้ใดบุนี่ก็ดายจักมันเฮ็ดหน้าเนี่ยคือสิดมนำอยู่ซั้นมันดมอยู่หั้นมันบายเพิ่นเพิ่นนี่สงสัยเพิ่งมาอยู่ใหม่ก็เลยเป็นย้านย้านคนเดี๋ยวก็ลึงครับเดี๋ยวก็ลึงเดี๋ยวก็ลึงพะนะเอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตอั่นเข้าบ้านก่อนนะครับเพราะว่าค่ำแล้ว <laughs> นอนตื่นค่ำก็เลยอั่นพาพี่น้องมาเบิ่งสมาชิกใหม่ค่ำแหน่จักหน่อยครับป๊าดนี่นี่อะอะเสบียงเพิ่นก็พร้อมปานหยังโอ้ยโดนโดนได้มาบ้านพี่น้องเทิงเสียงเขียดยามกลางวันนี่จักจั่นร้องเต็มหนึ่งนำโคกนำป่าแถวนี้ก็สิเป็นแบบสไตล์บ้านเรานะครับเสียงเขียดเสียงแมงไม้ร้องท้องฟ้าปลอดโปร่งปานนั้นสิมาเอาควายเข้าคอกพี่น้องเอ้ยขนาดมันอยู่ในคอกปานใดก็ยังจับบ่ได้อยู่บ่คือแล้วล่ะบ่คือแล้วล่ะน้องย้านแต่ว่าน้ำในหนองสาก็บกเบิดแล้วพี่น้องเพราะว่าอั่นมันอันนั้นเนาะหน้ายามแล้งเนาะยามแล้งก็กินปลาเท่านั้นตั่วปลาใหญ่เบิดแล้วในหนองก็ได้พอได้กินแล้วพู้นบรรยากาศนะครับซุมทางเทิงนี่เพิ่นอั่นลำมันที่ค่อนตอนนั้นพี่เด้อพี่น้องนี่มื้อมาค่อนลำมันรอบก่อนมาปลูกบัดนี้มันแห้งฝนบ่ตกจักเทื่อมันก็เลยบ่ทันได้เกิดครับนี่แต่ว่าอั่นซุมเกิดก็เกิดซุมบ่เกิดก็บ่เกิดเดะมันก็ดายเพิ่นก็เลยมาสามใหม่มาปลูกใหม่ซุมมันบ่เกิดหม้องใดมันดินแห้งแต่ว่าทางเทิงน่ะทยอยเกิดอยู่ครับพู้นแต่ว่าบางหม้องก็บ่เกิดบางอันนั้นก็บ่เกิด อืม เดี๋ยวพี่น้อง เอ้า พี่น้องร่ำลาซะก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับพี่นะ เข้าบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ร่ำลาคลิปนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเราพร้อมนะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นงานอยู่ที่ยโสธรนะครับ แล้วก็ยาวไปขอกำลังใจจากพี่จากน้องเราแหน่เด้อนะครับ เดี๋ยวร่ำลาคลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ